สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะไปเที่ยวป่าชายเลนกันนะครับ ชวนกันหา อ่านบทร้อยกรองแล้ว ชวนกันหาว่ามีชื่อต้นไม้ใดบ้างที่ขึ้นในป่าชายเลน มี 14 ชื่อ และคำที่เป็นชื่อต้นไม้นั้นใช้ตัวสะกดแม่ใด เที่ยวป่าชายเลน เรือเบนเลียบฝั่ง แสมสะพรั่งต้นไม้มากมี โกงกางลำพู ชื่อหรูดูนี่ ตาตุ่มเข้าที เคียงข้างถอบแถบ จากเหงือกปลาหมอ เรือรอฝั่งแอบ ชะครามอิงแนบ ผักเบี้ยซวนเซ ตะบูนลำแพน แน่นไม่ห่างเห อีกโพธิ์ปรงทะเล ต้นรุ่ยงามตา ต้นไม้ที่ขึ้นในป่าชายเลนมี 14 ชื่อ ดังนี้ ต้นเรียบ แสม โกงกาง ลำพู ตาตุ่ม ถอบแถบ เหงือกปลาหมอ ชะคราม ผักเบี้ย ตะบูน ลำแพน โพธิ์ กรงทะเล ต้นรุ่ย